ตัวอะไรเงินเสียมันก็บ่
ไปโตะไป
สบายดีพี่น้อง
บ่หาบ่เฮ็ดอิหยัง
สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง คำผู้บอกเขาจะขึ้นมาเนี่ย เขาไปแต่เฮิงแล้ว
บอกย้ำอีกให้ก็ได้ มาไว้เลยก็ได้เว้นแน่ ไม่ได้แลไปแล้วน้ำหน้านั่นน่ะ มาแต่เว้นจะว่าให้มาไม่ไรนะ นี่อย่างยังไปอยู่นั่งเล่นอยู่ เอานั่งบัดนี้ นอน เล็กค่ำมันมาค่ำหามันอยู่เฮือน มันพ่อหน่วย
มา
ไป
ไปนอนเย็นยังมีนี่
ไป อีพ่อไปตัดผม
มาจากโมง คือกูยังอยู่พี่
ฮะ
มาแล้วบ่
ไป
มันส่งให้ไปอีกแหละ มันส่งมาแล้ว
ซื้อตอนเลยก็ซื้อปื้ม
โอ้ย เงิน 50,000 เนี่ยให้จะไปเฉพาะปื้มพวกซอเด้ ตัดผมก็เบิดไปหลายเติบ
มาก็ได้ยินแต่เสียงจ่มพี่น้องเอ้ย โทรหามันก่อน
มาเลย
ฮัลโหล
ตัวมันนะ มันไม่ไหว
กูมาฮอดแล้วได้เว้ย
มันไม่ไหวตัวนี้
มาไวๆ ว่าซั่น อันยายแปกับพ่อมึงว่า เขาเลข 0 แล้วได้เดี๋ยวนี้ เขาเลข 0 ใส่สุดแล้วได้หั่น พ่อมึงเลข 0 แล้วเด้นั่น คันเลข 1 นี่กูย่านลาวฮอดหน้าหว่าอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> เอามา มา ค่ำพวกมึงมานี่ โอเค เฮ็ดหยังยาย
โอ้ย ปอกหน่อไม้ สิซอย มาแม่ สบายดีป้าลุง
มื้อได้เข้าโรงเรียนนะลูก
เพิ่นพาไปตัดผมก่อนเลย
ตัดผมให้แน่
ซื้อปื้มนี่
สบายดีป้าลุงซะ
สบายดีป้าลุง
ไปคันไดเฮือนไปฮอดห้องน้ำ
อีหยังยายน่ะ
ยายแป้นยายไม้นี่คือไปแล้วมันคืนมา
เตะไผ
ว่าคืนว่าสิบ่ยันเตะไม้เตะตอกไว้ เอาไปยายแต่คันไดมาหาฮอดห้องน้ำพุ้น ปานเด็กน้อย โอ้ย ขึ้นอะไร
มันบ่เปื้อน เขาเห็ดมันเปื้อนบ่
เออ
อ่ะ ยายบ่อนเหยียบมาเด้
โอ้ย ยายนั่นสิเอาไม้อันนั้นไปยาย เอาตัวนี้ย่ามแผ่นๆ นั่นแหละ ยายกาดมาแต่พุ่นโลด ใส่กระเบิดมันก็ปูนบ่พอสอบดอกหั่น ยายอันหัวหาดตั้งแต่หนองน้ำมาฮอดคันไดน่ะ ยังอยากสบายเนี่ย สอบมันไว้เช้าเลย
บอกมันเฮ็ดคันไดเลื่อนติ
เฮ้ย ข้างไปท้องไปเป็นอยู่ข้างหลอดให้หลอดไปฮะ แต่ท้อง
นี่ละบ่
ท้องขามน่ะกะเท่
บอกมันนั่นเฮ็ดคันไดเลื่อนติสิเอ้ย ไพ่ผ้าก็มี
โอ้ถึงขันเสร็จขั้นได้เลื่อนผมว่าเดี๋ยวนี้ มันจืดแล้วยายเขากินในครึ่งหนึ่ง
ยัง
ฮะ
ไพ่ค่าพื้นใส่ไพ่ถือใต้ไพ่บัดคือแจ้งดอก10 ดอก5 ดอก
อืม
เสียค่าไพ่เจ้านี่
อืม
มันเสียค่าไพ่เด้อว่าซั่นเนี่ย บ่มีบ่มีบ่มีเท่าใดก็ได้แน่
อืม
เงินเจ้านี่แหล้ว
เสียจะได้ขาไพ่ชุดเจ้านะ
ไม่เทื่อละ 7-80 พันเทื่อละ5-60
แสนปลาย
พัน
ว้าวยังแค่อันหา60แสนยังอ่ะ
แสนเดียวไม่ยังคือแพงตายแต่เก่าเคยเสีย 4 5 3 40 พัน
ไล่แสนขึ้นเมื่อเดียวนี่น่ะ
คือมีแต่จมก็แท้ในสิอยู่น้ำกันรอดอยู่บ่นี่หรือจังใดเนี่ย
จุ่มแล้วมันเพออะไรอยู่จุ่มมันคน
จมแต่ตอนมันไปนี่แหละ
ตอนมันมาเลยคือแป้นอัดปากบ่
เออ
เห็นบ่มือนะว่าอีซีอันอนารถนะ
โอ้ยบ่ว่าจะอัดปากบ่ได้เดินคือเก๊กูว่าสุนาผู้ละเดียวนะไม่ใช่ว่า
เข้าคาง จะไปเข้าคางลูกเคยลำ
ได้เนี่ย มันหายมากก็ดันเพิ่นเลย เมื่อวานนี่ก็ได้ ยังเข่งอันนี้อยู่ แล้วเมียก็ท่อกันว่ะ มันสิพาผัวไปหาให้เรียกให้ง่ายก็บ่ ตัดพื้นตัดหยังเลื่อยก็แต่งให้เลย
อืม
หาให้เฮ็ดให้เลยเนี่ยมันสบายก็ได้เว้ย
บ่มีบอนตัดก็เอาไปตัดก็อยู่หน้าโคกหั่นน่ะ
ตัดพื้นลงเตากูว่าใครค่อยติดกันแน่แต่ละมือนี่ แน่แน่พออยู่
อืมขนาดน่ะก็ไปตัดลงก่อนแล้วแหละกับเมียกับ
เมื่อขอได้เงิน
สองคนผัวเมีย ลงแล้วแล้วก็ขาย
โอ้ยไม่ได้จะสิอึดดิให้อยากลงนะ มันอะค่ะก้นที่หล่อมัน
อืม
ข้านก็ดอกเดียวอยู่โอ้ยมันขานนี่มันคนเอ้ฉันตัวแห้งคุณจะอ่อนฉัน
บ่ได้ก้นพ่อเท่าใดไหนน้ำกู เสื้อกูกับพ่อแต่เฮงนั่นแหละ
กระตุกกระโตมันมันเลยกว่า เป็นมันมัดอยู่กลาง
ก่อนไปน้ำมันท้องมือขนาดคนที่หล่อ เสื้อมันกับพ่อให้มึงแล้วหน่อยเอ้ย
อย่างเนี้ย
ลองภาคหม่ำแขวออกซะเด้อ นี่แหละพี่น้องเอ้ยจุดเริ่มต้นของครอบครัว คันบ่หาซอยกันนี่โอ้ยมันบ่ได้รอดได้พี่น้องเอ้ย พ่อแม่ก็บ่มีทางหาลูกก็บ่ชอกบ่หาจักดีแฮงบ่รอดนะ
ว่า กูอัน
สาธุพี่น้องเอ้ยบ่ได้
เมื่อนะกูให้อันเงินนั่น500เท่เมื่อนะฮักใส่ค่ารถไถแหน่อันพ่อเนาะ
หึ อืม
เอาไว้อีก100 เป็น 600 บาท <laughs> รถไปตกครัวก็เลยพ่อน่ะแล้วไปซื้อมาให้อีกตีรถ เนี่ยมันจับรถคันนี่หมุนอีกแล้วอ่ะ ไปเมื่อคืนเนี่ยก็จนเด็กจึงได้เมื่อเอาเมียไปทางใดบ่จ๊ะ
อีซีกำลังแกะเครื่องสินอนนะเมื่อคืนสินอนนะอีแม่เลยได้ ว่าเสียงรถโถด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 ไป กำลังมานั่งมานอนมาเพิ่นก็เอาเสือให้ร้านเพิ่นตัวหนึ่ง เสือไหมสีขาวเห็นอยู่บ่
อัน ก็สิว่าให้เมื่อนะ เมื่อหาหนึ่งอันเอาไว้1 กิโลแม่ว่า ไปถ่าโหลดจังงามใดแม่ว่า มันไปบ่จักทางมา มันสิพ้นสิตกลัดทาง
แต่ว่าบักหม่ำก็บอกเขามานำหายหัวอีซีอยู่เมื่อวานเนี่ยหันบ่เมื่อบ่เลยนะ
มันบ่เมื่อ
ให้เอาเขาเมื่อมันเอามาเมื่อคืนมันกินอยู่บ่บัดนี้
กิน ไปหลิน มาติดหลินแล้วบ่อยากเมื่อ มันก็ไว้ไปตัดผม ตัดผมจะหน่อยเขาองเฮียน
อีซีกำลังสินอนเมื่อคืนไปเสียงรถโตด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 เมื่อ
ไปแล้วแม่เมื่อเอาอีซีอีซีอยู่สาย ซีอยู่เพื่อนอีซุยผู้แล้วมันอันที่หล่อเมื่อน้ำมันสะท้อน
แท้ๆได้พี่น้องเอ้ยชีวิตครูนี่คันถูกเท่าไรแห่งบ่ซอกบ่หาแห่งถูก คันเฮาบ่จักซอกจักหา อันนี้บ่ได้เว้ากับไผพี่น้องเว้ากับตัวเอง หัวกระทบเขากับเบาใจทำอิฐพี่น้องเอ้ย สาธุบ่ได้ประมาทอย่าท่านพี่น้อง บ่ได้ขอเงินนำยายเงิงจักเถื่อ ยืมเถื่อเดียว 70,000 กีบ คันคุมื้อนี่ก็100กว่าบาทพี่น้อง ยืมแล้วนะ มีแต่พากันไปหาขี้ซี่ ยางไม้ชนิดหนึ่งที่มันออกในต้นจิกค่ะเด้พี่น้อง เอิกมาใจเนี่ยโอ้ย
ไปเอาอันนั้นก็เด้อไปเอาอัน
เลือนเบิด
น้ำก็เด้อ
อยู่ไส
นี่ต้นนี่
ต้นยางอะนะ
มันของเขาต้น
ไปเอาน้ำ ไปหาขี้ซี่พี่น้องเอ้ยแม่นสิได้อยู่ คู่มือเขาป่าเขาป่าพอ ออกทาขี้ซี่ก็มาหาบเครื่องเขาจะไปขาย ไปหลอกขายตามหมู่บ้านนี่พี่น้อง กำไรตัวละ3 บาท4 บาทตัวละ5 บาทสูงสุดแม่นตัวละ10 บาท เพื่อสิได้ขาย มื้อหนึ่งได้ขายบ่ฮอด 10 โตบางเทื่อนะ ก็ไป ของเฮาบ่มีเนาะ เฮาก็ดิ้นก็รนหั้นนะ เพื่อที่สิบ่อยากขอพ่อขอแม่ ขอคือว่าแล้วแม่ยาย Ngơng พ่อใหญ่พามช่วงน่ะ ลาวก็บ่มีคือกัน มีแต่อาศัยพ่อใหญ่พามเฮ็ดงาน บ่ได้เฮ็ดงานแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ของลูกชายหล้ายาย Ngơng ก็ช่วงน่ะลูกชายหล้ายาย Ngơng บ่อยู่แล้วเนาะ เข้าคุกแล้ว ช่วงเอากระเป๋าใจนะ บ่ได้ประมาทอย่าทานพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขอเงินแม่ยาย Ngơng เลย หัวกระทบเข้ากัน มีแต่คือทางซอกหา ได้หน่อยใครก็บ่ได้ บาทหนึ่ง 2 บาทก็เงิน ขี้ซี่นะ ประจำขี้ซี่ แล้วก็ขายหวยแต่กี้พี่น้อง แนวเฮาบ่ได้ลงทุนหยังหั้นเด้พี่น้อง เฮาบ่มีทุน เฮาต้องซอกหาแนวที่เฮาบ่มีทุนเฮ็ดนั่น แนวที่เฮาบ่ลงทุน คือขี้ซี่นี่เหื่อแฮงเฮาล้วนๆ แล้วแหละเข้าป่านี่ บ่ได้ลงทุนหยังได้พี่น้อง มันหักได้โลดไปนั่น บ่โลก็ 2 โล ช่วงนั้นโลเท่าใด ช่วงนั้นโลละ 15,000 บ่ 15,000 ตะกี้เงินเพิ่นขึ้นโล 50 บาทเนาะ ช่วงเฮาเอากับหมอใจน่ะ แต่ช่วงตะกี้น่ะบ่ให้เว้าแล้วโลหนึ่งนี่ถูก
โล 5,000 กีบ
โล 5,000 กีบ ก็เป็นเงินบาท คุมื้อนี้ก็โล 5 บาทซ้ำ เฮาต้องซอกหาหนทางที่อันเฮาบ่ได้ลงทุน ของเฮาบ่มีทุนเนาะ หาขี้ซี่ หาขี้ซี่ แล้วก็มาหับเครื่องเขาเจ้าไปขาย หับก็หักนะ หับนำมันเอื้อยผู้ลาวอันเฮือนไฟไหม้หั้นเด้พี่น้อง ที่เฮามาถ่ายนะ มาหับเอานำลาวหั้นแหละ เอื้อยผู้ลาวเฮือนไฟไหม้ในบ้านหั้นแหละพี่น้อง หับเอานำลาวหั้น ลาวก็ไม่สิได้เอาค่ามัดจอกมัดจำ หับแล้วก็เอาไปขาย ขายบ่เบิด แล้วก็เอามาส่งลาว ก็ไล่ทุนออกให้ลาว กำไรก็เป็นของเฮา อยากขายเครื่องก็ขายหวย ไปหับหวยแหละ หวยใต้ดินนี่แหละ เลาะขาย เลาะขายนำเฮือนคนแหล้วพี่น้อง แหว่เข้าไป ไผสิซื้อก็ซื้อกับปัญหาตะกี้ ไปเบิดมื้อแหละ ค่ำงัวมาเฮือนมาเข้าหัวเลข มันก็พอได้ใช้ คันเฮามีหัวอยู่กับพี่น้อง มันหักก็บ่พออาจสิได้หลวงได้หลาย แต่มันก็พอได้ใช้ พอได้เพิ่งได้อิง พอได้ถูได้ถูดกันไป คันบ่ซอกบ่หานะ มันก็จั่งซี้แหละนี่ ได้ยินแต่เสียงจ่มแล้วมายามใดก็ดี มันอิงกันบ่ได้เด้ เขาจะเอิ้นว่าไม้ดอกอิงไม้ดอก อิงกันมันก็คนแหละเนาะ น้ำมันกับแม่ น้ำมันกับพ่อก็ห่วย ล้มได้ <laughs> ไม้ดอกเฮ้ย <laughs> ไม้ดอกอิงไม้ดอก
วานกูก็ว่าเพิ่นสิไปกลจิหล่อซอยบ่ไป
อืม มันไปใช้ชาวบ้าน เฮาก็ดึงมันไปกวนจิหลอน้ำเจ้าได้
อืม
เฮาก็บ่ได้ถาม
สิไปใช้ ผิดกันกับผัวเราก็บ่ไป
ผิดกันอีกเมื่อวานนี่ก็
ก็ผิดกันนั่นแหล้วจังหวะอัน ไปแล้วจังหวะ บ่มือชื่อนี่บ่ มืออาโหลดบ่เฒ่าไป เฒ่าก็จมน้ำลังแหล้วโหลดกูสิมุนเรา <laughs> รถคันนั้นตายแล้วมารถคันนี้ต่ออีกบ่ว่าซั่น เลยซื้อมาให้ชาติอันใส่ในนะ เนี่ยรถคันนี้หมุนต่ออีก ถอยไว้บัดบัวมีแนวกินบัด อันนั้นออกมาชุบ
อืม แป้งได้แต่ว่ารถเขานะเขาจังขี่หวังๆไปเลย
ใช่แล้วพ่อซื้อตีนมาใส่
อืม
จับไว้ให้เพิ่น400มื้อน่ะ
อืม
ว่าแล้วพ่อน่ะไปนำซื้อตีนรถมาให้ลูก <laughs> ญาติมันหมุน มันบ่จับไว้นั่นน่ะมันบ่ย่างเราอ่ะ
อืม ย้ายตารางเที่ยงจะกระกวดนี่เด้อ มันเป็นแปลนน่ะเที่ยงน้อยๆนี่ก็ดิ ต้องพื้นเที่ยงนะอย่าให้มันหกหลาย มันเที่ยงต่ำมันหกแล้วมันบ่เป็นตาอยู่ ลอยสีมาก่อนพี่น้องเอ้ยมันมาบ้านส่ำนี้แหละพี่น้อง